ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับก่อนอื่นเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธแบบนี้นะครับในทุกๆวันพุธแบบนี้เราก็จะมาเจอกันแล้วก็จะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลนะครับผมเนาะคอนเทนต์วันนี้มาจากคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนะครับบอกว่าอยากให้ลองแกะไมโครเวฟให้ดูหน่อยครับก็เดี๋ยวจะมาลองแกะให้ดูนะครับเพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าไมโครเวฟเนี่ยระหว่างขายเป็นเหล็กบางทั้งตัวเลยเนี่ยกลับมานั่งแกะแยกเนี่ยมันจะได้แตกต่างกันแค่ไหนนะครับตามมาตัวนี้ถ้าเอามาขายหน้าร้านเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับผมร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยจะซื้อกันเป็นเหล็กบางนะครับผมเนาะมาคูณกัน สิบเอ็ดจุดเก้า let's say สิบสองนะครับผมสิบสอง ห้า สิบสอง หก สิบสอง สิบสอง เดี๋ยวนะสิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ด สอง เจ็ด แปดสิบสี่ประมาณนั้นประมาณแปดสิบสี่บาทนะครับผมสำหรับไมโครเวฟเนาะ สำหรับไมโครเวฟหนึ่งตัวนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมโดยปกติแล้วนะถ้าเป็นผมแกะนะกระบวนการแรกนะครับผมก็จะทำการตัดในส่วนของสายทองแดงออกก่อนเนาะเพราะว่าสายทองแดงตัวนี้ทางด้านในนี้นะครับผมเขาจะมีทองแดงปอกแบบนี้นะครับผมซึ่งเอาไปปอกเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยทองแดงตัวนี้มันจะซื้อกันอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละนะครับผมสองร้อยสามสิบกว่าบาทขึ้นไปนะแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะส่วนตัวเปลือกภายนอกเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมประมาณเนาะหนึ่งบาทจนถึงสามบาทแล้วแต่ช่วงเวลาต่อมาเรามาลองดูทีละจุดดูเนาะเพราะผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกัน เราได้เหล็กบางออกมาแล้ว เหล็กบางจริงๆบางบางทีนี้มาดู ว่าในตัวนี้เรามีอะไรที่เราควรจะแกะกันบ้างนะครับผมเนาะอย่างแรกที่ถ้าเกิดเป็นผมจะแกะนะผมจะแกะอะไรใช่ไหมตัวนี้เป็นพลาสติกกรอบผมจะทำการแกะเขาออกก่อนวิธีการแกะนะครับถ้าเป็นผมแกะนะชิ้นหน้าเป็นกรอบชิ้นนี้เป็นกรอบนะผมก็จะทำการ อันนี้เป็นเหล็กบางไม่มีอะไรนะครับผมชิ้นนี้เป็นพลาสติกกรอบไอ้พลาสติกเหนียวตัวนี้ตอนนี้ยังเจอแค่เหล็กบางกับเจอแค่พลาสติกอยู่นะเดี๋ยวผมกำลังจะดูในกระบวนการต่อไปว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผม วิธีการแกะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเกี่ยวกับพวกของพวกนี้เนาะพยายามดูน็อตว่ามันมีน็อตอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ขันออกให้หมดนะครับผมเนาะถ้าขันออกหมดแล้วแล้วแกะไม่ออกก็ทุบกระบวนการมีเท่านี้เองไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ จริงเนี่ยผมเจอทองแดงนี่ถือว่าวันนี้แกะแบบสุภาพมากนะเพราะว่าโดยปกติเราจะทุบเอาแต่นี่คือแบบเราทำทำโชว์เนาะมันก็ต้องแบบให้มันดูดีนิดนึงอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเหล็กบางแล้วก็อันนี้เป็นขยะเนาะขยะก็คือไอ้พวกหลอดไฟพวกนี้นะครับผมเนาะตัวนี้เป็นขยะขายไม่ได้นะครับผมสำหรับหลอดไฟแบบนี้เนาะตัวนี้ขายไม่ได้อ่ะแยกออกไปอันนี้เป็นเหล็กนะตอนนี้เราเจออะไรบ้างแล้วเนี่ยเจอสายไฟนะครับผมเนาะเจอพลาสติกกรอบแล้วก็เจอพลาสติกรวมอ่ะทีนี้ไปต่ออันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันสักหน่อยนะครับผมเนาะอันนี้อันนี้คือตัวเมื่อกี้ที่เราแกะออกมาก็จะมีแค่แม่เหล็กแบบนี้ไม่ได้กี่ตัวสองตัว
ครับ แล้วก็มีทองแดงข้าวคั่วแค่นั้น
แค่นี้ อ่ะข้าวคั่วอ๋อข้าวคั่วแม่เหล็กอ่านี่เดี๋ยวโซดาตัดเดี๋ยวฝากโซดาตัดทองแดงให้บ้างครับเมื่อกี้ก็เอาไปผ่ามานะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าโดนของอันนี้เป็นมีเนียมเดี๋ยวก่อนนะรอยเจียเมื่อกี้โซดาเจียมาจะอยู่
ไม่มีละ ฝัก ข้างๆนี่นี่หรือเอาเอาคัตเตอร์จริงๆเอาคัตเตอร์กรีดกรีด
อ๋อนี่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  นี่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 กรีดปุ๊บขาวจั๊วอะไรนี่นี่เป็นมีเนียมตัวนี้เป็นมีเนียมส่วนตัวนี้เป็นทองแดงนี่ตัวนี้เป็นทองแดงเพราะเป็นเนื้อแดงเนาะแล้วก็มีตัวนี้เป็นทองแดงเดี๋ยวเราไปชั่งกันดูนะครับผมว่าหลังจากที่เราแบบแกะแล้วเนาะมันราคามันต่างจากเดิมไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะปอน
แปดสี่ครับ
แปดสิบสี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากแกะแล้วเนี่ยเกินไหมเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับผมเนาะเริ่มจากอะไรก็เดี๋ยวผมแยกเหล็กหนาก่อนนะตัวนี้เป็นเหล็กบางอ่าเมนู พี โอ สี่ครับ
เหล็กบางจ้ะ
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นเหล็กหนา พี โอ เอาเป็น พี โอ หนึ่ง
เหล็กหนา
โอเคมุฟเลยทีนี้ต่อมาอันนี้สายไฟเอาแบบว่าสายไฟแบบไม่ปอกก่อนนะแม่นุครับสายไฟไม่ปอก
ไปจ้า
ปากครับดาแล้วก็ต่อมาเป็นอลูมิเนียมแม่นก
เนียม
อ่าเพราะตัวนี้มันเป็นตัวทองแดงแต่ว่ามันไม่ใช่ทองแดงแท้มันเป็นมีเนียมที่ชุบด้วยทองแดงนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นทองแดงครับแม่นุก
ไปจ้ะ ไปจ้ะ
คุ้มค่าเหนื่อยปะวะปอน
น่าจะคุ้มน่าจะล้านหนึ่งได้
พลาสติกกรอบแม่นุก
ไปจ้ะ
โอเคมาแกะเมื่อกี้ไอตัวไมโครเวฟเนี่ยจากที่แปดสิบสี่บาทเนี่ยแกะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เรามาดูกันว่าคุ้มหรือไม่นะครับผมเนาะลุ้นไหมปอนว่าเท่าไหร่
ร้อยต้น
ร้อยต้นต้นสดาว่าเท่าไหร่พอแกะแล้วอะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ จากแปดสิบสี่บาท จากแปดสิบสี่บาทนะครับผมขึ้นไปเป็นสองร้อยห้าสิบห้าบาท เฮ้ คุ้มไหม คุ้มนะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมที่มาจากคอมเมนต์นะว่าแบบเฮ้ยแบบแกะแล้วอะไรยังไงแล้วมันคุ้มไม่คุ้มนะครับลองพิจารณาดูเนาะเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้านะสามารถที่จะแกะแล้วเอามาขายผมก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแกะ เพราะเรามาเราก็ต้องมาแกะไงถูกไหมลูกค้าแกะมาก็ได้นะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ดีๆนะครับผมให้กับคนที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลต่างๆนะครับผมเนาะฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube นะครับผมก็พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับร้านตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดเลยนะครับผมนะอยู่ในตัวเมืองนี่แหละนะร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับผมเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเราก็จะมีรถแบบนี้ไปบริการท่านถึงบ้านนะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเนาะมีรถกระบะรถอย่างเงี้ยเนาะมีทีมงานไปจัดการขนให้เรียบร้อยลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ฝากติดตามในทุกธุรกิจของบริษัท CW Group ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับหรือจะเป็นในส่วนของธุรกิจ CW Media นะครับผมนั่นก็จะเป็นธุรกิจที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอโฆษณาต่างๆถ่ายภาพสินค้านะครับรวมไปถึงการดูแลเพจ Marketing ออนไลน์นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านการตลาดนะครับแล้วก็มีในส่วนของธุรกิจ CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมที่ชลบุรีเนาะแล้วก็มีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับอยู่ที่พิษณุโลกนี่เองนะแล้วก็ฝากแบรนด์เสื้อผ้า Double K ด้วยเดี๋ยวเอาเพจมาแปะไว้แล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะบอกก่อนเสื้อใส่โคตรสบายนะครับผมเนาะโอเคงั้นสำหรับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ